ซึ่งเราได้ทำในส่วนที่นอกจากที่ภูเก็ตแล้วเรามีโปรเจกต์ที่ เชียงใหม่มี กรุงเทพมีประจวบ มีประจวบคีรีขันธ์เพราะฉะนั้นเป็นการทำงานเราจะเห็นเรื่องของความร่วมมืออาหารส่วนเกินเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการจัดการขยะส่วนหนึ่งด้วยเป็นเรื่องของการจัดการขยะที่เหลือ เหลือใช้ในชุมชนนะครับโดยที่ไม่เป็นการทำลาย ขยะนะครับโดยไม่นำไปทำลายเพราะงั้นเป็นการเรื่องของการสร้างมูลค่าของตัวอาหารไม่ให้สูญไปนะครับเป็นหนึ่งนโยบายสำคัญที่เรามองว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่เรื่องของการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและก็การดูแลผู้ด้อยโอกาสโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม Channel News ตอนนี้ผม คณิต จันทร์ภักดีนะครับ มารายงานสถานการณ์อยู่ที่ ชุมชนท่านุ่นนะครับอยู่ที่ชุมชนท่านุ่น ตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ วันนี้เป็นโครงการ CSR ภูเก็ตพังงาสัมพันธ์ดูแลกันบ้านพี่เมืองน้อง ก็ วันนี้ได้ รับเกียรติจาก มูลนิธิ โคลัสออฟ ซัตทิเนนประเทศไทยหรือมูลนิธิ เอส โอ เอส สาขาภูเก็ตนะครับก็ ครับที่ได้ชมอยู่นี้นะครับก็ท่านผู้บริหารของมูลนิธิ เอส โอ เอส ภูเก็ตนะครับ ครับในส่วนของการ ทำ CSR วันนี้นะครับก็ได้มาดำเนินการนะครับ แจก ช่วย CSR ส่งต่ออาหารนะครับ สู่ชุมชนบ้านท่านุ่นอย่างนี้นะครับวันนี้นี่ครับ มีของเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ นี่ครับผู้บริหารแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีท่าน รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ คุณกิติอินทรกุลนะครับก็มา
ขอท่าน นะคะกล่าวขอบคุณ ทางกระทรวงพม
ครับนี่เป็น บรรยากาศ
ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอย
สดๆนะครับ
และพี่น้องตำบลโคกกลอยนะครับณวันนี้ ขอบคุณ โครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่เลือกพื้นที่เราในการดำเนินโครงการ ร่วมกับมูลนิธิ เอส โอ เอส นะครับ
ครับที่ได้ คุยอยู่นี้นะครับเป็น
ภูเก็ต
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
โคกลอยโดยเฉพาะชาวบ้านบ้านท่านุ่นนะครับที่ได้รับโอกาสดีๆจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ Thank you นะครับ for table นะครับ for Flora of Sustainable นะครับ Thank you
ครับที่คุยเมื่อกี้ก็เป็นการ คุยท่าน นายก อบต.ท่านุ่นนะครับที่มาต้อนรับ นะครับพี่น้องประชาชนพมนะครับวันนี้นี่อยู่บรรยากาศวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ระหว่างนี้ขอให้ทุกท่านนะคะนั่งประจำที่ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพี่ๆอาสาสมัครนะคะ ขอส่วนที่ดูแลนะคะ แถวของพี่น้องชาวพังงานะคะ แล้วก็อาสาสมัครประจำจุดบริเวณจุดแจกอาหารนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะ โครงการรักอาหาร ซี เอส อาร์ ภูเก็ตพังงาสานสัมพันธ์ดูแลกันบ้านพี่เมืองน้องนะคะ ซึ่ง